ทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาบุกคาเฟ่ที่ลับที่สุดในสัตหีบ ลับขนาดที่ว่าต้องแลกบัตรเข้าค่ายทหารกันเลยทีเดียว
แล้วดูสิคะทุกคน แค่ทางเข้าก็ลึกลับน่าค้นหาแล้ว เราต้องเดินเข้าไปในป่าจริง ๆ นิดนึง แต่รับรองว่าคุ้มค่าเหนื่อยแน่นอนค่ะ
แล้ววันนี้เรามากันที่สภากาแฟกลางน้ำกองเรือตรวจอ่าว คาเฟ่สุด unseen ที่กำลังโด่งดังมากๆในโซเชียลตอนนี้ ไฮไลท์สำคัญของที่นี่ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของวิวธรรมชาติสุดงดงาม บรรยากาศภูเขาแม่น้ำสุดชิลที่หลายคนต้องติดใจ
มองไปทางไหนนะคะ ก็มีแต่ธรรมชาติสวยๆ ป่าชายเลนเขียวๆ ภูเขาแม่น้ำ มีปูมีปลาให้มอง ลมพัดเย็นสบายตลอดเวลาเลยค่ะ นั่งมองวิวแบบนี้แล้วรู้สึกหายใจได้เต็มปอดจริงๆนะคะ ที่นี่เขายังทำทางเดินไม้ไผ่ได้เข้ากับบรรยากาศมากๆ ให้ feel เหมือนอยู่รีสอร์ทส่วนตัวเลยค่ะ
และที่ว้าวที่สุดคือเรื่องราคาครับ กาแฟเครื่องดื่มเริ่มต้นแก้วละ สามสิบ บาทเท่านั้น ส่วนขนมเบเกอรี่อาหารว่าง เริ่มต้นแค่ ยี่สิบ บาทเองครับ เป็นคาเฟ่ที่ราคาเป็นกันเองสุดๆ แต่ได้นั่งชิลในบรรยากาศที่หาที่ไหนไม่ได้ง่ายๆ
ถ้าคุณกำลังมองหาสถานที่ที่ไม่ใช่แค่คาเฟ่แต่เป็นที่ที่ให้ความสงบ ให้พลังงานดีๆ บรรยากาศสดชื่น ได้พักผ่อนจิตใจ สภากาแฟกองเรือตรวจอ่าวแห่งนี้ จะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนค่ะ ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองดูนะคะ แล้วคุณจะรักที่นี่เหมือนกับเราสองคนค่ะ